สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะส่งผลกระทบอะไรต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันบ้างนะคะแต่อย่างน้อยนะคะสิ่งที่เราได้เห็นก็คือดัชนีราคาที่ดินที่อยู่อาศัยในกทมนะคะถือว่าลดลงต่ำสุดนะคะในรอบ สิบห้า ไตรมาสที่ผ่านมาส่วนราคาเรื่องของที่ดินเปล่านะคะดัชนีราคาที่ดินเปล่าก็ลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปีแต่สิ่งที่สวนกระแสก็คือที่ดินแนวรถไฟฟ้ายังมาแรงนะคะมีอัตราการเติบโตและที่สำคัญราคามันพุ่งขึ้นค่ะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูไส้ในรายละเอียดกันในช่วงนี้เลยค่ะ
ครับก็น่าสนใจมากๆก็เป็นไปตาม demand หรือว่าความต้องการของผู้บริโภคนั่นแหละครับถ้าสมมุติว่าเรายังอยากที่จะอยู่อาศัยอยู่ตามแนวรถไฟฟ้านะฮะแน่นอนสำหรับตัวอสังหาริมทรัพย์ราคาก็คงเพิ่มสูงมากขึ้นรวมไปถึงที่ดินด้วยทีนี้มาดูตัวรายงานจาก
ค่ะ ค่ะ
DDproperty ประเทศไทยครับคุณรัฐเขาบอกว่าดัชนีราคาที่อยู่อาศัยในกรุงเทพนะในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นะครับปรากฏว่าปรับตัวลดลงไปเนี่ยนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดเลยนะครับหรือลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้านี้ขณะที่หลายฝ่ายก็คาดการณ์นะว่าเอาละปีนี้มันน่าจะเริ่มฟื้นแล้วล่ะเพราะปีที่แล้วมันลงไปโอ้โหต่ำสุดในรอบกี่ปีกี่ปีกี่ปีปีนี้มันควรจะดีขึ้นละปรากฏว่าไตรมาสที่หนึ่งประกาศออกมาต่ำสุดในรอบสิบห้าไตรมาสนะฮะ
ต่ำลงไปอีกนะต่ำลงไปอีกเลยถ้ามองนะคะนับตั้งแต่ไตรมาสที่สองของปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะก็เคยมีการคาดการณ์นะว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในปีนี้น่าจะมีแนวโน้มที่มีการฟื้นตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะคะแต่ถ้าเรามาดูสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ หกสาม เจอระลอกหนึ่งระลอกสองระลอกสามล่าสุดนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกต้องประเมินใหม่ละ แนวโน้มในการฟื้นตัวเนี่ยก็คงจะเป็นไปได้ยากนะคะแล้วก็คาดด้วยนะคะว่าตลาดน่าจะมีทิศทางเติบโตอีกครั้งนะคะต้องรอสองปัจจัยสำคัญอันดับแรกก็คือภาครัฐเนี่ยรัฐบาลเนี่ยควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรถ้าควบคุมได้ดีก็ทิศทางบวกในขณะเดียวกันนะคะการฉีดวัคซีนก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลเมืองนั่นคือการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศเพราะฉะนั้นสองตัวนี้จะเป็นจุดชี้เหมือนกันว่า ในส่วนของตลาดอสังหาริมทรัพย์เราจะได้ไปต่อหรือไม่อย่างไรค่ะ
เพราะมันจะมีผลต่อกำลังซื้อมีผลต่อความเชื่อมั่นมีผลต่อตัวเลขเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลย
ค่ะ อืม
ในขณะที่ความเคลื่อนไหวในตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับก็พบว่าดัชนีอุปทานเนี่ยเติบโตนะฮะจากบรรดาผู้ประกอบการเองส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มกลับมาเปิดตัวโครงการใหม่ๆละปีที่แล้วเราจะเห็นภาพที่ทางฝั่งของผู้ประกอบการเนี่ยระบายของนะฮะเอาของเก่านะครับออกไปลดแลกแจกแถมกันอย่างเต็มที่ปีนี้เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเริ่มมีบางเจ้าเนี่ยเปิดตัวโครงการใหม่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะในขณะเดียวกันนะคะถ้าหันมามองมาตรการภาครัฐมันจูงใจมากน้อยแค่ไหนก็ปรากฏว่ามาตรการภาครัฐที่คลอดกันออกมานะคะยังไม่ช่วยกระตุ้นกำลังซื้อเท่าไหร่เพราะว่ามาตรการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดค่าโอนค่าจดจำนองสำหรับบ้านแล้วก็คอนโดนะคะเขาไปกำหนดราคาไว้ไม่เกินสามล้านบาทอันนี้เขาบอกเลยว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ตลาดผู้บริโภคเพราะพบว่าผู้ที่สนใจซื้อนะคะผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยเราไปดูเปอร์เซ็นต์ไปดูตัวเลขกันจริงๆแล้วกลุ่มที่ซื้อและสนใจมากกว่าเนี่ยเป็นบ้านแพงๆตรงนี้มันก็เลยถือว่าไม่ได้กระตุ้นไม่ได้ตอบโจทย์แต่ถ้าเราไปดูกันจริงๆนะคะบ้านราคา
อืม
หนึ่งถึงสาม ล้านบาทนะคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบกับบ้านแพงๆแล้วถือว่าน้อยที่สุดค่ะ
อ่าเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละระดับนะครับเช่นราคา
ค่ะ
สามถึงห้า ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้า ห้าถึงสิบ ล้านโอ้โหนี่ขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ใช่ค่ะ ถ้าบ้านราคา สิบ ล้านอัพนะคะสำหรับมหาเศรษฐีต่างชาติที่จะเข้ามาซื้อนะคะ มีความต้องการสูงมากนะคะ อัตราการเติบโตถือว่าสูงทีเดียวนะคะ อยู่ในสัดส่วนถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ตรงนี้มันก็สะท้อนได้อย่างชัดเจนเหมือนกันนะคะ คุณอีกถ้าเราดูตัวเลขบนชาร์ตณขณะนี้ก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าผู้บริโภคระดับกลาง แล้วก็ระดับล่างเนี่ย ณขณะนี้ถือว่ายังไม่มีกำลังซื้อเพียงพอ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีความจำเป็นว่าเงินที่เขาต้องใช้จ่ายต่างๆเนี่ยอาจจะไปใช้ในวิถีชีวิตประจำวันมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเห็นตัวเลขว่าคนที่มีกำลังซื้อก็คือจะไปเน้นบ้านราคาแพงๆแทนค่ะ
ใช่ครับก็เป็นไปตามผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับเพราะว่าคนที่เขามีสตางค์หน่อยเนี่ยนะครับผลกระทบก็อาจจะไม่มากมายนักการซื้อนะฮะสำหรับคนที่เป็นอภิมหาเศรษฐีจริงๆเขาก็ไม่ได้ซื้อเงินผ่อนสักเท่าไหร่มันก็จะไม่มีผลในแง่ของพวกหนี้ครัวเรือนอะไรว่ากันไปนะครับ
ค่ะ อืม